สวัสดีค่ะมากินต้มขาหมูนะคะเผ็ดเผ็ดแซ่บๆนะคะต้มยำนะคะอันนี้เป็นต้มยำนะคะต้มยำขาหมูนะคะ แซ่บเลยจ้ะ แล้วก็กินกับข้าวนิดเดียวพอค่ะ นี่นะคะมากินกันได้เลยกินนะ มีพริกนะคะใส่พริกบดใส่พริกเม็ดขนาดนี้นะคะ เนี่ยเม็ดขนาดนี้ อยากน้ำนะคะซดน้ำร้อนๆเพราะว่าอากาศเย็น อร่อย อร่อยมากค่ะ อุ่นๆนะคะร้อนๆ เนื้อหมู ขาไก่ ไม่ขาไก่ขออภัยค่ะขาหมู แหมจะขาไก่อยู่เรื่อยเลยค่ะ ค่ะ เปื่อยนุ่ม อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะขาหมู กระดูกมันร่อนค่ะ อร่อย ไม่ต้องบอก ผ้าเช็ดก่อนนะคะเพราะว่าเราใช้มือจับขาหมู ใช้กระดาษนะ มากินกันค่ะก็จะเป็นคลิป แนะนำการกินสั้นๆนะคะ ซดเลยนะคะซดเลยเปรี้ยวๆหน่อย อากาศเย็นๆกินดีค่ะ มันจะได้อุ่นในร่างกาย แทะเนื้อให้หมด มีขาหนึ่งนะคะเนี่ย นี่ขาหมูนะคะเนื้อนุ่มๆเปรี้ยวๆ ประกาศรับซื้อของเก่า นี่ค่ะ พริกกินมากไม่ได้เป็นเผ็ด นี่นะคะเราแทะ เนื้อนุ่ม ต้ม ซับสุกแล้วก็เปื่อยค่ะ อากาศเย็นจะกินเมนูที่เอามาอุ่นร้อนๆนะกินดี จะกินข้าวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะมันจะแน่น กินพอประมาณ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะคะก็เป็นคลิปที่คลิปแนะนำสั้นๆนะคะ ก็เรามากินขาหมูนะคะ ก็นี่ก็ข้าวหนึ่งถ้วยนะคะก็อิ่มแล้วนะคะนี่ก็อร่อยเดี๋ยวขาหมูจะแทะเล่นนะคะสงสัยวันนี้มันหมูขึ้นแน่นอนเลยนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะขอให้มีความสุขทั้งครัวเรือนบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า สวัสดีนะคะวันนี้เรามากินนะคะก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำใสนะคะใส่ผักบุ้งจีนนะคะแล้วก็มีน้ำเก๊กฮวย1 ขวดนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะหวานหวานเย็นนะคะอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะกินแบบนี้ดีที่สุดแล้วนะคะก็อร่อยไปด้วยกันหวานไปด้วยกันนะคะเราก็กินแบบนี้แหละค่ะเรามากินกันได้เลยนะคะเราก็เตรียมช้อนอาวุธไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นนะคะเป็นแบบว่าน้ำใสนะคะไม่ใช่ว่า เราก็ใช้ผักบุ้งนะคะผักบุ้งจีนนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะน่ากินไหม แบบน้ำใสนะคะ ลองชิมดูนะคะ ก็โอเคนะ ก็โอเคเรากินแบบว่าไม่รสจัดนะ กินแบบไม่รสจัดกินแบบพอดีพอดีนะคะไม่ต้องเผ็ดมาก ลำไส้ไม่ค่อยดีนะคะ ตับไม่ค่อยดีกินเผ็ดมากไม่ กินพอประมาณนะคะ เผ็ดน้อยๆก็ได้นะคะนี่นะคะเห็นไหมคะ เป็นแบบนี้แหละค่ะอร่อยไม่อร่อยก็มากินด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เส้นนะคะอร่อย มากินด้วยกันนะคะ อร่อยไม่ต้องบอกเลยนะคะวันนี้ เป็นของที่เราชอบเหมือนกันนะ ชอบอร่อยชอบกินนะคะ แบบอร่อยอร่อยนะคะ ไม่ต้องพูดถึงนะคะของกินเนี่ย อันไหนอร่อยเราก็กินบ่อยๆนะคะนี่คือเรื่องจริงเลยนะคะอันนี้เส้นหมี่นี่เขานุ่มนะคะไม่แข็งเลยนะคะ เส้นหมี่นะคะนุ่มอร่อย น้ำใส มีลูกชิ้นด้วยนะคะ อันนี้มีลูกชิ้นกับเส้นนะคะเส้นมันนุ่มนะคะ สดอุ่นๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ อร่อย อร่อยไม่ต้องบอกเลยนะจ้าอร่อยมากๆ กินแบบนี้แหละค่ะที่นี่มันจะมีผลไม้มาขายนะคะ ผลไม้ พอเผ็ดแล้วก็กินน้ำแก้ควยสิคะ น้ำแก้ควยให้อร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะ สดร้อนๆ สดร้อนๆอุ่นๆ กินด้วยกันนะคะ เส้นเขานุ่ม เส้นนุ่ม ลูกชิ้นก็ คงจะอร่อยนะคะมันเป็นลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนี่ยนะคะ ก็จะอร่อยไปด้วยกันนะคะอร่อยมาก ลองกินลูกชิ้นดิ ลูกชิ้นนะคะ มุมกว้างนะคะ นี่นะคะมากินกันนะคะ นี่ลูกชิ้นนะคะ เห็นไหมคะขนาดนี้กำลังอร่อยค่ะ ลูกชิ้นอร่อยค่ะ ลูกชิ้นก็โอเคนะคะ มากินกันได้เลยจ้ะ ค่ะก็มันก็อร่อยดีเนาะ อร่อยแล้วก็นุ่มๆนะคะนุ่มๆแล้วก็อร่อยนะคะ นี่นะคะเส้นหมี่นะคะคัน ยุงก็เยอะนะคะข้างนอกเนี่ยเวลาอากาศร้อนเนี่ยนะคะยุงจะเยอะมากนะคะ เราก็นั่งกาวขนาดมีมุ้งลวดนะคะเข้ามาเร็วมากเลยนะคะยุงอ่ะ นี่นะคะ ยุงเข้ามาเร็วมากนะคะก็ขอบคุณทุกท่านละกันนะคะ ไปกินด้วยกันเลยค่ะ อร่อยไปด้วยกันนะคะ มันจะหมดไม่หมดไม่หมดสิครับ นี่นะคะ อร่อยอร่อยแบบนุ่มๆนะคะ เส้นเขานุ่มอ่ะ เส้น นุ่มไม่เหนียว ลูกชิ้นก็อร่อยนะคะนี่เราไม่ใส่เผ็ดเลยนะคะ ไม่ต้องออกเลยก็ซื้อลูกชิ้นเอาไว้นะคะแล้วก็มีเส้น แล้วเราก็มาทำก๋วยเตี๋ยวใส่ลูกชิ้น นะคะ ง่ายๆก็ไม่ยากนะคะ มีอะไรนะคะอยู่ในบ้านเราก็ใส่ไปนะคะ อากาศฝนจะตก ฝนจะตก แต่ แดดออก เขาเรียกว่าเสียงหาย เรียกว่าเสียงหาย เลื่อนซะ อย่างนั้นอะไรยังไม่ทันกินหมดเลยเลื่อนแล้วนะจ๊ะ มากินกันได้เลยนะคะมีน้ำแก้ควยนะคะ เพื่อกิน ระดับ ความร้อนในตัวนะคะ ไม่เป็นร้อนในนะกินน้ำแก้ควย กินได้เยอะ สดน้ำนะคะ สดน้ำ อุ่นๆไม่ร้อนมาก สดน้ำอุ่นๆนะคะ กินลูกชิ้นดีกว่านะ ลูกชิ้นอร่อย เส้นก็อร่อยนะกินให้หมด ต้องกินให้หมดนะคะ นี่ค่ะ ใส่ปาก ชุดกินง่าย มาอร่อยด้วยกันเลยนะคะ มีลูกชิ้นแหมเราจะกินลูกชิ้นที่หลังหรือยังไงต้องกินไปเลยนะจ๊ะ กินนะคะ กินได้ยังไงนะคะ อร่อย ลูกชิ้นนี่เขาส่งว่าเวลาทำก็ใส่พริกไทยแน่นอน มันก็ออกเผ็ดๆ ออกแบบว่าเผ็ดแบบพริกไทยอะ นี่ค่ะน่าอร่อยไหม กินกันได้เลยนะคะ ลูกชิ้นหลายเขามีลูกชิ้นหลายลูกเลย กินผักบุ้งนะคะผักบุ้งจีน ก็ขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอทุกท่านจงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนนะคะก็ขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะไว้เจอกันนะคะคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ